กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี เมื่อทุกๆท่านเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องติ้ง Channel อีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ติ้งก็มาอยู่ที่เฮือนใหม่ของน้องล่านั่นเองเนาะพี่น้องเนาะอ่าลงมามื้อนี้ก็มีแต่อันจะมาเบิ่งการถมดินเนาะเพราะว่าน้องปอกโทรหาว่าเขาเจ้าจะเอาดินมาส่งเนาะแต่ว่าดินนั้นที่เฮาอยากได้หั้นเป็นดินแดงเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าที่เขาเจ้าเอามาส่งให้เฮาหั้นมันเป็นดิน <laughs> มันเป็นดินหินครบเนาะที่เห็นมาแล้วกันน้องๆกับอันลุงหลังแล้วกับหลานอีกคนนึงสามคนแล้วก็สี่คนกับหมู่ของน้องปอกเนาะช่วยกันเนาะมามื้อนี้ก็ติ้งอ่ามานำไอคิวเนาะพี่น้องเนาะไอคิวเพิ่นทางนั้นกำลังลมเรื่องอันปูนซีมังอันจะเอามาเทพื้นนี่แหละเนาะเดี๋ยวจะพา เอฟ ซี เบิ่งว่าน้องๆเพิ่นถมได้จักห้องแล้วเนาะเดี๋ยวไป เดี๋ยวพี่น้องอ่าห้องนี้กับห้องนั้นเนาะน้องปอกกำลังกับไอ้หลังเพิ่นกำลังใส่แต่ว่าดินตัวนั้นเป็นเป็นดินทางที่ว่าอันทางข้างห้องน้ำมื้อนั้นเนาะน้องมาใส่เดี๋ยวนี้ยังมีห้องนึงแต่ก็เดี๋ยวน้องเดี๋ยวติ้งกับไอคิวเพิ่นจะช่วยกันเนาะเอาเข้าในให้ในเด้อพี่น้องเด้ตัวนี้ก็เป็นอันดินที่ว่าอันเขาจะเอามาส่งเนาะมันเป็นดินหินครบเนาะพี่น้องมันบ่แม่นดินแดงเลย
เอ้ารถสองคันมีรถคันใดอีก
อันนี้เนาะ <laughs> เดี๋ยวเมื่อกี้น้องน้องล่ากับน้องอันเอ่อขอโทษขออภัยนะพี่น้องน้องป๊อกเนาะสวนหมู่แล้วกับไอ้หลังเพิ่นทมแต่ว่าน้องล่าหันไปโรงเรียนเด้เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อวันจันทร์เนาะน้องเข้าโรงเรียนหมดมื้อเออติ้งก็จะมาชี้แจงอันเรื่องอัน อันเฮ็ดเสาเนาะ อี พี แล้วที่ติ้งเอาลงหั้นนะพี่น้องมี เอฟ ซี หลายท่านเนาะมาคอมเมนต์ว่าอันอ่าเป็นหยังอันควร ตีนเสาหั้นนะคือบ่เทปูนใส่เนาะที่ว่าเฮามามื้อนั้นหั้นอ่าในคุ้มหั้นได้ใส่ก้อนหินน้อยกับก้อนหินใหญ่แล้วก็ ดินอีกน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็อยากเอาปูนเทหั้นแต่ว่าปูนหั้นมันบ่มีเนาะเฮาบ่มีงบแล้วก็คอมพอดีในอันแต่ว่าหลังจากที่เฮาจะเฮ็ดหัวต่อๆอ่าคุ้มต่อๆไปหั้นน่ะเฮาจะเอามาเทสถานทางพื้นมันอีกแล้วก็อันเทเพราะว่าคุ้มตัวนี้แม่นเฮาเอาดินทรายแม่นเฮายังบ่ใส่เต็มอ่าเต็มคุ้มเท่าเด้พี่น้องเพราะว่าเฮานี่เฮาจงเอาไว้ใส่อันปูนเนาะเฮาจะเทปูนใส่ทางหน้ามันนี่เพราะว่าคอมพอดีมื้อนั้นแม่นติ้งกับมือกองลงมาแม่นเอามาอ่าขุดสีเสาเนาะไม้ไว้เพื่อว่าให้เป็นให้อัน อ่า คนอื่นรู้เนาะว่าดินอันเฮาหั้นหั้นน่ะ อัน เฮาไม้ไว้เพื่อให้คนอื่นรู้เนาะแล้วก็เจ้าของดินที่เฮาติดกันเนาะดินนั้นเจ้าของดินน้องล่าอ่าที่ว่าอ้อมๆติดดินน้องล่านี่แหละไม้ให้อันรู้เนาะว่าชายแดนแต่ไสฮอดไสหั้นนะส่วนอันที่อันว่าจะเทอันปูนใส่ตีนเสาแม่นจะเทเนาะพี่น้องเนาะเดคุ้มนี้ก็อันขุดใหม่เดอันนี้เฮาไอ้หลังเพิ่นขุดไว้ท่า แล้วก็ ถ้าว่าเรามีงบแล้วก็จึงอันจะเฮ็ดต่อเนาะเพราะว่าก็มีอ่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นมีท่านนึงเนาะเพิ่นติดต่อเข้ามาเพิ่นช่วยน้องอยู่แต่ว่า เฮายังอันหาสร้างเพิ่นเนาะเฮายังอันสร้างเพิ่นยังบ่ทันมาเฮ็ดให้เฮาเฮาก็เลยว่าบ่ได้เริ่มเฮ็ดตัวนี้เทื่อหั้นน่ะเนาะพี่น้องเนาะคือสีเสาที่ว่ามือกองเฮาได้อันขุดปะไว้เนาะมันเป็นอันไม้ดินดินดอนเนาะชายแดนของดินอ่าชายแดนดินของน้องว่าแต่ไสฮอดไสส่วนเสาก็อันนี้ตัวอื่นก็ยังคือเก่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็ อ่า มื้อนี้เนาะจะช่วยน้องปอกแล้วกับไอ้หลังหั้นเพิ่นขนดินใส่นิดนึงเนาะเพราะว่าบ่มีไผมาอันนั้นเด้เฮาบ่ได้จ้างคนเนาะมีแต่ให้น้องปอกกับไอ้หลังเพิ่นขนดินมาใส่เดี๋ยวนี้มันซ่องห้องเบิ่งนั้นมันเต็มแล้วยังมีห้องตัวนี้แล้วกับห้องตัวนี้เนาะพี่น้องแสดงว่ายังมีห้องปลายน้อยนึงเนาะจะคนซอยน้องๆกับไอ้หลัง เอาใส่ ส่วนหัวเนาะจะเป็น อี พี ต่อๆไปพุ่นแหละพี่น้องจนกว่านายสร้างเพิ่นทันมาเฮ็ดให้เฮาเนาะแล้วก็เพิ่นจึง อ่าจะมาเฮ็ดให้ตอนนี้ก็มีแต่เฮาจะถมกลางล่างพื้นล่างนี้ไปก่อนแล้วก็หลังจากนั้นเฮาจึงจะอันเทพื้นเฮือนเนาะเฮาจะใส่แล้วก็ทับให้ดินมันแน่นให้ดินกองล่างเฮือนของน้องหั้นมันแน่นสมควรก่อนแล้วก็จึงสามารถเทได้เนาะ จะแห่ก็ยังมีเหลือส่ำนี้แต่เฮาก็จะได้ซื้อเพิ่ม ลืมเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังเนาะดินตัวนี้หั้นนะเป็นดินหินคบที่เฮาไปซื้อเอาอยู่อันบ่อนเขาเจ้าอันขุดอ่าบ่อเฮ็ดถ่านหินเนาะพี่น้องเพราะว่าอยู่ภูคามันบ่มีบ่อนใดขายนะดินมีตั้งแต่เขาเจ้าขุดบ่อถ่านหินแล้วก็ จึงอัน ไปซื้อนำเขาเจ้าเฮาก็อยากได้ดินแดงแต่ว่ามันบ่มีดินแดงเนาะมีแต่ดินหินคบแบบนี้เด้พี่น้อง เฮาก็จะได้จำเป็นเอาแบบนี้แหละ แต่ว่ามันมีแต่ก้อนใหญ่ๆหลังจากที่ใส่พื้นทางข้างให้มันเต็มแล้วก็จะได้ใส่อ้อมแอมแถวเฮือนนี่ให้ทางหน้ามันสูงเนาะเวลาฝนตกมัน เอ่อน้ำฝนมันจึงบ่ลังค้างอยู่เฮือนหน้าเฮือนน้องล่าเนาะ ไอ้คิวยิ้มงามขนาด <laughs> มือ แอดรถของติ่งเนาะมือเอ่อไอคิวเพราะว่าเฮามานำกันส่งไอ้น้องเด้มื้อนี้มือกองบ่ได้มานำติ่ง เฮือนน้องล่าก็จะคืบหน้าไปเรื่อยๆเนาะหลังจากที่เฮ็ดหัวแล้วแล้วแล้วก็เอ่อจะสืบต่อการเฮ็ดสวนเฮ็ดสวนผักสวนมีให้น้องหั้นแหละแต่ว่า นายสร้างเพิ่นบ่ทันก็เลยว่าจะบ่ได้เฮ็ดไว้แต่ก็ความพยายามของเฮาเนาะเฮาก็จะพยายามเฮ็ดให้มันแล้วก่อนปีใหม่เนาะพี่น้องมีแต่ถมดินเอาดินถมใส่พื้นเฮือนทางชั้นลุ่มพอให้มี อ่าพี่น้องเวลาที่ว่าขึ้นเฮือนใหม่น้องล่าเนาะถ้าว่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นลงมาเยี่ยมยามน้องแล้วก็ถ้าเฮ็ดฮีตของก็จะมีพี่น้องแถวบ้านเพิ่นมาสู่ขวัญมัดแขนขึ้นเฮือนใหม่เนาะพี่น้องเฮ็ดฮีตตามของประเพณีของเฮาหั้นแหละก็จะมีบ่อนให้เพิ่นนั่งพักอาศัยอยู่ชั้นลุ่มเนาะบ่ซั้นมีแต่ชั้นเทิงเราจะบ่พออ่าอยู่เนาะเราต้องได้เทมันแล้วก่อนจะขึ้นเฮือนใหม่นี่แล้วก็จึงว่าเร่งๆมือกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวติ้งจะพาทุกคนไปหาน้องปอกกันเนาะพี่น้องเนาะน้องล่าบ่อยู่บ่ได้เห็นเห็นแต่น้องปอกแล้วกับไอ้หลังบัดนี้ <laughs> ลุงหลังไอ้หลังเนาะแล้วก็ไอ้คิวเฮาหันเองเดี๋ยวไปหาน้องปอกกันก่อนเนาะน้องปอกพักกินข้าวหาก็แล้วเด้
ดีไหมล่ะเทมันลึบลึบคาแล้วแม่เทมันช่วยได้เทลึบเลยเลย
ส่วนตัวนี้ท่มแล้วเบื้องนี้จะเป็นดินแดงเนาะคักเอาพี่น้องดินแดงนะแต่ว่าเสียดายมันบ่มีดินแดงจะเป็นไอ้ดินหินคบเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังก่อนยากหลังจากท่มแล้วก็จะส่วนน้องๆเนาะอ่าเอาอันไม้เนาะทางทางทับๆให้ดินมันแน่นเนาะเพราะซั้นแม่นเวลาเราเทพื้นมันจะบ่อันมันคงเด้มันจะบ่อัน มันบ่ทนทานเนาะโดนๆมามันอาจจะหลุบแล้วเฮ็ดให้แตกโคโคงทางในหั้นเนาะเนาะ น้องป๊อกสบายดี เอฟ ซี เด้
โดยสบายดี
<laughs> น้องล่าบ่อยู่เนาะน้องล่าไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ยไปแต่ตอนเช้าแล้วก็ตอนแลงถ้าน้องอันบ่ขึ้นห้องแล้วน้องจะมาตอนสองโมงแม่นนะแต่ถ้าขึ้นห้องก็แม่นสี่โมงจึงเลิกเนาะ
น้องลาไปเรียน โดย โดย
อืม <laughs> เอาให้พี่น้องเบิ่งน้องล่าอันน้องปอกให้คิดฮอดเนาะ <laughs> มีคนถามหาหลายว่าบ่เห็นน้องปอก <laughs> เดี๋ยวติ้งจะไปซอยอันไอ้หลังเพิ่นคนดินก่อนเนาะ เอฟ ซี
แต่ว่าอัน จะให้เขาอันนั้นก่อน สร้างไปของเดี๋ยวเจ้า
โอ้ตัวนี้อ่อนเหรอ อ๋อช ว้าแข็งเทไอ้หลัง <laughs> จะได้ตักเอานี่
ระวังขาหักเลย
<laughs> ครูคิวว่ายานคาดติ้งหักแล้วนะ <laughs> โอ้ดินแข็งสุด เนาะ
อุ่นเศร้าตักแบบนั้นแหละ ได้
แสดงว่าอาทิตย์นี้แม่นลุงหลังกับน้องป๊อกจะได้งมขี้ดินอยู่นี่แหละเนาะ <laughs>
ฮัลโหล ไอ้ร่างตัวแผ่นเหลี่ยมมันไม่ได้แบบหลังมัน ใส่น้องปอกว่ามีผู้บ่าวคือว่าผู้บ่าวมาตักดินน่ะ
บ่มี
ผู้บ่าวใส่กาจะมีโอ้ ฮะ เอาแม่ขันเต็มห้องน้ำนี่ขันน้องเฮ็ดคนเดียวนี่ไอ้จ่ายนะสี่แสนนะ
โอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็อ่าติ้งกับไอคิวเพิ่นก็ได้ลงมาเบิ่งกวดกาเนาะถมดินแล้วแล้วก็ตอนเฮาจะไปลงในสร้างอันเฮาจ้างสร้างแถวๆเฮือนนี่แหละเนาะมาซอยลุงหลังเพิ่นเพราะว่าลุงหลังเพิ่นว่าอยากเฮ็ดคนเดียวเนาะเทพื้นหั้นแต่แต่ว่าเฮาย้านอ่าลุงหลังเพิ่นจะเมื่อยเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยแข็งแรงเด้แล้วก็ จ้างคนมาเพิ่มแต่ว่าตอนนี้แม่นไอคิวเพิ่นตัดสินใจว่าจะให้อันเพิ่นหั้นเฮ็ดคนเดียวเนาะคือผู้เสื้อเขียวอยู่ทางในพุ่นเนาะเพิ่นจะเอาอันนำประมาณเท่าใดผู้เดียวเราไปลมกันเนาะจะให้เราเฮ็ดผู้เดียวเพราะว่าลุงหลังเพิ่นสุขภาพบ่แข็งแรงแล้วเราก็บ่อยากให้เราหั้นงมเวียกหนักคนเดียวหั้นน่ะเนาะอ่าคลิปนี้ก็ติ้งก็มีแต่ว่าพา เอฟ ซี มาถมดินเฮือนน้องล่าเนาะแต่ว่าเจ้าโตเพิ่นบ่อยู่ <laughs> เจ้าโตไปโรงเรียนเนาะมีแต่น้องปอกเดียวติ้งก็ปิดหลังจากปิดกล้องแล้วก็ติ้งก็จะไปอัน อ่าช่วยน้องๆแล้วก็ช่วยลงถมดินเฮือนเนาะเพราะว่าหลังจากใส่ทางนั้นมันเต็มแล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะเอาไว้ทางข้างๆด้านนอกเนาะพี่น้องเนาะขอฝากคลิปนี้เด้อเนาะพี่น้องเนาะติ้งจะขอตัวกลับก่อนเนาะส่วนจะเป็น อี พี ความคืบหน้าของเฮือนน้องจะเป็นอย่างไรก็ฝากติดตามใน อี พี ต่อๆไปเนาะกับสบายดี